ข้อเสนอแนะต่างๆ ก็ทราบว่าสภาประชาสังคมไทยเนี่ย นะครับมุ่งวัตถุประสงค์ขององค์กรก็คือว่าเพื่อพัฒนา เรื่องของ การเมืองการปกครอง ในระบอบพระมหากษัตริย์ นะครับในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พร้อมกันในวันนี้นะครับก็ได้นำร่าง พระราชบัญญัติ เพื่อส่งเสริมเสริมสร้างวัฒนธรรมวันนี้ นะครับ ท่านประธานสภาประชาสังคมไทยนะครับท่านชำนาญวัฒนศิรินะครับท่านก็เป็นผู้มาพบปะนำคณะมาพบปะแล้วก็มาพูดคุยกัน นะครับอันนี้ก็ผมอยากจะให้ท่านได้กล่าวในรายละเอียดต่างๆนะครับท่านจะได้บอกกล่าวได้ดีกว่าผมเชิญครับท่านชำนาญครับ
นะครับ วันนี้ผมในฐานะที่เป็นประธานสภา ประชาสังคมไทย ชุดที่1นะฮะเป็นสมัยแรกที่เราเริ่มขึ้นมา อยากจะกราบเรียนท่านสื่อมวลชนแล้วก็ท่านประธานด้วยนะครับว่า ความเป็นมาจริงๆแล้วเนี่ยมันยาวที่ภาคประชาสังคมเนี่ยพยายามที่จะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบประเทศนี้ด้วยกัน นะครับเราเรียนรู้มานานมากกว่า 30-40 ปีนะครับว่าการพัฒนาที่ไม่สมดุลเนี่ยมันจะก่อปัญหาในที่นี้เนี่ยคร่าวๆ สมดุลหมายถึงสมดุลระหว่างภาคประชาสังคมภาคราชการการเมือง และภาคเอกชนธุรกิจนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่สมดุลมันกลายเป็นปัญหาของทุกคน พอชาวบ้านจนนี่เศรษฐกิจก็จะล่มไปด้วยนะฮะจริงๆแล้วไม่มีใครอยู่ได้โดดๆนะครับด้วยเหตุนี้เราก็พยายามที่จะ เข้ามาช่วย ให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็สร้างพลังที่จะพัฒนาประเทศเราให้มีความผาสุกและอยู่ด้วยกันได้ แต่ข้อจำกัดก็คือ ภาคประชาสังคมเนี่ยมันมีความใหญ่จำนวนมากและมีความหลากหลายสูง แล้วก็ในระดับประเทศระดับจังหวัดลงไปเนี่ยความหลากหลายนี้ยังคงอยู่เพื่อที่ จะ ให้รัฐสภาช่วยผลักดันให้กฎหมายตัวนี้ออกมา เพราะถ้าออกมาแล้วเนี่ยมันจะไป เติมจุดอ่อนที่เรามีความ ไม่พร้อมในการสร้างวัฒนธรรมจริงๆสังคมไทยประชาธิปไตยมันจะเป็นได้มันที่คน ถ้าคนไม่มีนิสัยผมคำหยาบๆคือไม่ถึงกับหยาบแต่นิสัยนะฮะความเคยชิน ถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยปั๊บเนี่ยมันจะไปไม่ได้เลย
ผมก็จะมอบให้ท่านพลเดชปิ่นประทีปนะครับเป็นผู้ประสานงานดำเนินการต่อท่านพลเดชมีอะไรจะกล่าวไหมครับเชิญครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ทางเครือข่ายของภาคประชาชนเนี่ยได้นำเอาร่างพระราชบัญญัติเสริมสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่อยู่ในแผนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองนะครับแต่เขาเอามานั้นเนี่ยเขาใส่คำว่า อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อความชัดเจนนะครับจะต่างจากร่างของในแผนนั้นนะครับแล้วก็ร่างของรัฐบาลเองเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่เสนอเข้ามาที่สภาแต่ภาคประชาสังคมเนี่ยก็รวม รายชื่อ 14,312 รายชื่อนะครับ เสนอต่อท่านประธานชวนไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเราก็คาดหวังว่าเราจะตามว่าเรื่องนี้เนี่ยพรบฉบับนี้จะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นกลไกที่ช่วยในการประสานงานระหว่างภาคประชาชนกับประชาชนภาคประชาชนกับภาครัฐและภาคประชาชนกับพวกองค์กร ธุรกิจเอกชนด้วยนะครับที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าประชารัฐนะฮะรวมพลังประชารัฐเนี่ยจะมีเครื่องมืออันนี้ในทางกฎหมายเนี่ยมาช่วยสนับสนุนอีกทางหนึ่งผมในฐานะที่ท่านสิงห์ศึกได้มอบหมายให้ ติดตามดูแลในเรื่องนี้ผมจะคอยติดตามอย่างใกล้ชิดครับแล้วก็จะได้มานำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ทราบเป็นระยะครับขอบคุณมากครับ